นี่คือตัวเลขกำลังแรงงานของประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราจะทำยังไงให้คนไทยมีโอกาสพัฒนาความรู้ทักษะความสามารถในการประกอบอาชีพ นี่คือความท้าทาย สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ องค์การมหาชนหรือสคช เป็นหน่วยงานที่ให้การรับรองกำลังแรงงานด้วยคุณวุฒิวิชาชีพ กลไกในการเปิดโอกาสให้กำลังแรงงาน ได้เข้าถึงการพัฒนาความรู้ทักษะความสามารถในการประกอบอาชีพ ด้วยการวัดระดับจากมาตรฐานอาชีพ ที่ถูกกำหนดโดยคนในอาชีพ เพื่อนำไปสู่การรับรองด้วยประกาศนียบัตรคุณวุฒิวิชาชีพ ซึ่งมีศักดิ์และสิทธิ์เทียบเท่าคุณวุฒิทางการศึกษา ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สคช ร่วมกับเจ้าของอาชีพที่เป็นผู้เชี่ยวชาญ คนทำงาน สถานศึกษา สมาคม องค์กรอาชีพต่างๆ จัดทำมาตรฐานอาชีพ ซึ่งมีเกณฑ์บ่งชี้สมรรถนะการทำงาน เพื่อเป็นเครื่องมือในการวัดระดับความรู้ความสามารถ กำลังแรงงาน ให้ตรงกับสภาพการทำงานในแต่ละอาชีพ รวมและกว่า เก้าร้อย อาชีพ มีกลไกการทดสอบประเมินสมรรถนะของกำลังแรงงาน ผ่านองค์กรที่มีหน้าที่รับรองสมรรถนะของบุคคลตามมาตรฐานอาชีพ ที่มีอยู่ทั่วประเทศจำนวน สองร้อยเก้าสิบสอง แห่ง มาตรฐานอาชีพถูกใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาความรู้ความสามารถในการปฏิบัติงานของกำลังแรงงาน หน่วยงานสถานประกอบการสถานศึกษาต่างๆ ได้นำไปปรับเป็นหลักสูตรการฝึกอบรมและการเรียนการสอน ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในการจัดฝึกอบรมให้แก่บุคลากร แต่สามารถพัฒนาสมรรถนะการทำงาน ให้ตรงตามความต้องการของสถานประกอบการที่แท้จริงได้ ความสำเร็จในการให้การรับรองกำลังแรงงานของประเทศไทย ด้วยการวัดระดับความรู้ความสามารถตามมาตรฐานอาชีพ และนำไปสู่การรับประกาศนียบัตรคุณวุฒิวิชาชีพนั้น ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผู้ที่ผ่านการประเมินสมรรถนะของบุคคลตามมาตรฐานอาชีพ อยู่ในกำลังแรงงานและกว่า หนึ่งหมื่น คน สถานประกอบการขนาดใหญ่ให้การยอมรับพร้อมพิจารณา รับผู้ที่ถือประกาศนียบัตรคุณวุฒิวิชาชีพเข้าทำงาน หรือพิจารณาปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง พิจารณาปรับเงินเดือนให้พนักงานอีกมากกว่า ห้า แห่ง สคช ได้นำเทคโนโลยีมาพัฒนาส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ด้วยการจัดฝึกอบรมออนไลน์ ด้วยระบบ e-training มากกว่า ห้าร้อยสิบเจ็ด หลักสูตร มีผู้ผ่านการอบรมได้รับวุฒิบัตรแล้วกว่า หกหมื่น คน สคช ยังส่งเสริมสนับสนุนการสร้างเศรษฐกิจหมุนเวียน สร้างโอกาสในการพัฒนาทักษะ ผ่านการจัดกิจกรรมต่างๆ เช่นกิจกรรมเมืองแห่งมืออาชีพ ส่งมอบป้ายการันตีร้านอาหารริมบาทวิถี สร้างความมั่นใจให้ผู้บริโภคกว่า ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด ร้าน ในกรุงเทพมหานคร กิจกรรมฝึกอบรมสร้างอาชีพทางเลือก เพื่อรองรับวิกฤตภัยคุกคามต่างๆ อีกกว่า หนึ่งร้อยสอง หลักสูตร มีผู้ผ่านการฝึกอบรมกว่า สองหมื่นหกพัน คน นำไปสร้างเป็นอาชีพทางเลือกอีกกว่า สอง ร้อยหกสิบห้า คน และอีกบทบาทสำคัญ คือการพัฒนาระบบการบริหารจัดการกำลังคนของประเทศแบบบูรณาการ ด้วยระบบ eWorkforce Ecosystem Platform แพลตฟอร์มอัจฉริยะในการบริหารจัดการข้อมูลด้านกำลังคน และการพัฒนาสมรรถนะเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตของประเทศไทย ด้วยการเชื่อมข้อมูลมากกว่า ห้าสิบสาม หน่วยงาน เป็นฐานข้อมูลขนาดใหญ่ด้านตลาดแรงงาน รวมอยู่บนโครงสร้างเดียวกัน มีบริการที่หลากหลาย ทั้งการจัดเก็บประวัติการทำงานของบุคคล ระบบประเมินทักษะความรู้ของบุคคลที่ต้องพัฒนา ระบบสนับสนุนค่าใช้จ่ายสำหรับการพัฒนาความรู้ทักษะความสามารถ หรือเป็นช่องทางในการสร้างอาชีพทางเลือก ระบบสะสมประสบการณ์เพื่อเชื่อมโยงกับภาคการศึกษา และเชื่อมโยงผู้ประกอบการ และคนต้องการงานเข้าด้วยกัน ทั้งหมดเป็นผลจากการดำเนินงานของสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพองค์การมหาชน ที่มุ่งหวังยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทย สร้างมูลค่าเพิ่มให้กำลังแรงงาน สู่ตลาดอุตสาหกรรม ท่องเที่ยว บริการและเกษตรกรรม ด้วยการรับรองความรู้ทักษะความสามารถในการทำงาน มาร่วมกันสร้างประสบการณ์และค่านิยมใหม่ในสังคม ด้วยการนำคุณค่าของประสบการณ์ และทักษะการทำงาน เข้าสู่กระบวนการรับรอง และให้ประกาศนียบัตรคุณวุฒิวิชาชีพกับพวกเรา สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ องค์การมหาชน